นะท่านสังเกตดูนะ เวลาเรามาอยู่ที่วัดเนี่ย มันจะรู้สึกได้ถึงสภาพจิตที่มันเบา สงบ ไม่มีเรื่องที่จะต้อง วิตกกังวลมากนะมันอยู่ที่บ้าน ยิ่งมีน้อยเท่าไหร่ยิ่งมีความเบาสบายขนาดนั้นนะ ดูสิในกุฏิมีอะไรมีพัดลมอยู่ตัวหนึ่ง เสื้อผืนหมอนใบผ้าห่มอะไรเงี้ยผ้าไตรจีวรอะไร เครื่องใช้ไม้สอยที่จำเป็น นะมันมีอยู่แค่นั้นแหละ จำเป็นต่อการดำรงชีพนะ พูดง่ายๆคือมีปัจจัยสี่ ครบนะ ชีวิตต้องการแค่นั้นแหละนะ แต่พูดในมุมอย่างนี้ก็จะต้องบอกว่า นะคนที่ร่ำรวยที่สุดคือคนที่ มีน้อยที่สุด นะยิ่งมีน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งเบาสบายเท่านั้น นะเพราะไม่ต้องห่วงกังวลกับอะไรต่อมีอะไรมากนัก ส่วนมากเรามักจะปรุงแต่งเอาเองว่าที่ถ้ามีนู่นมีนี่แล้วก็จะมีความสุขสังเกตดูนะ คนที่ขาดก็อยากจะมีอย่างที่คนอื่นเขามี มีรถมีบ้านมีครอบครัว มีรถสามคันก็ทุกข์เพราะรถทั้งสามคันสังเกตดูนะ มีบ้านสองหลังก็ทุกข์เพราะบ้านทั้งสองหลังนั่นแหละถ้ามีหลังเดียวก็ทุกข์ก็ลดลง ไม่มีสักหลังเลยนะเช่าบ้านก็อยู่อ่ะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องบ้าน ห่วงอย่างเดียวคือหาเงินมาจ่ายค่าเช่าเขาแต่ละเดือนแค่นั้นเองแต่ปลวกมันจะขึ้น แต่สีมันจะลอกอะไรเงี้ยมันก็ไม่วุ่นวายมันก็เป็นบ้านของตัวเองนะ สังเกตดู นะ ถ้ามีลูกก็ทุกข์เพราะลูกอย่างเงี้ยนะ เหมือนคนอื่นคนบางคนที่เอาเขาขาดอย่างเงี้ยอย่างเช่น นะ อวัยวะไม่ครบถ้วนนะ นะ แขนหายไปข้างนึงขาหายไปข้างนึงอย่างเงี้ยนะ ก็จะมีความรู้สึกว่าถ้าฉันมีแขนมีขา ครบฉันจะมีความสุข นะก็ดูตัวเราเองตอนนี้เราก็มีครบทุกอย่างนะถ้าจะว่าไปแล้ว เอ๊ะความสุขจริงมันอยู่ตรงไหนกันแน่อย่างเงี้ยนะ นั้นพุทธเจ้า มักจะสอนเรื่องของความสันโดษกับฆราวาส นะถ้าสอนพระก็เรื่องสอนเรื่องของความมักน้อยและสันโดษทั้งสองอย่าง นะมักน้อยก็คือ นะสะสมให้น้อยๆเสียสละออกไปให้มากๆ นะเรื่องของความมักน้อยสันโดษคือยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้มานะมีมีเท่าไหร่ก็พอใจเท่านั้นนะตามอัตภาพของตัวเองตามความเหมาะสมของตัวเอง นะถ้าเราวางใจอย่างนี้ได้นะเราจะกลายเป็นคนที่ร่ำรวย ไม่ไม่ว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ร่ำรวยนะ โดยเฉพาะพระเรานี่นะ รวยที่สุดในโลกแล้วถ้าจะว่าไปแล้วนะ แค่มีบาตรหนึ่งลูกนะมีผ้า ไตรจีวรสามผืนเนี่ยนะ นะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ไม่อดตายเนี่ยนะ มีเวลาที่จะฝึกฝนพัฒนาตัวเอง มากกว่าญาติโยมที่เขามีครอบครัวมีภาระที่ต้องรับผิดชอบเยอะแยะ อาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบาย อย่างที่เห็นเราเห็นคนอื่นเขามีกันนะ มีรถมีโน่นมีนี่อยากจะไปไหนก็ไปอยากจะไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยวอยากจะกินอะไรก็กิน นะแน่นอนว่า คนที่มันมีอย่างหนึ่งมันก็ต้องเสียอย่างหนึ่ง นะถ้าไม่มีก็ไม่มีอะไรต้องเสียแค่นั้นนะ นะ ยิ่งมีน้อยเนี่ยเรื่องที่ต้องเสียก็น้อยลงไปด้วย ถ้าเราสังเกตตัวเองเนี้ยอยู่บ่อยๆก็จะเห็นว่าเออจริงๆนะไอ้ยิ่งไม่มีมันยิ่งเบาสบาย มันไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องวุ่นวาย นะไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้อง มา วิตกกังวลเครียดอะไรกับมัน นะ ถ้าเราสังเกตดูตัวเองอย่างเงี้ยบ่อยๆก็จะทำให้รู้สึกว่าเออ ชีวิตมันเบาสบายแฮะ นะมันปลอดโปร่งโล่งเบา นะเพราะฉะนั้นลองไป หาความปลอดโปร่งโล่งเบาภายในอย่างนี้ให้เจอนะ เห็นไหมไม่ต้องมีอะไรมากมีอาสนะอันนึง นั่งลงแล้วก็หลับตา หายใจเข้ายังเข้าอยู่หายใจออกมันก็ยังออกอยู่ได้นี่แปลว่าใช้ได้แล้วชีวิต ยังมีลมหายใจอยู่ นะ มีสติรู้อยู่กับลมหายใจนั้น มันมีความสุขขึ้นมาเดี๋ยวนี้ละ เมื่อมีสติสัมปชัญญะนะ แต่ถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะก็ไม่มีหาความสุขไม่ได้อีก นะ หายใจอยู่ก็ไม่พอใจลมหายใจของตัวเองเนี่ยสังเกตดูดิ มันสั้นเกินไปมันยาวเกินไป มันถี่เกินไปอะไรเงี้ยนะ หรือมันไม่ค่อยจะเห็นลมหายใจอย่างนี้ถ้าเราไม่พอใจมันนะมันก็จะกลายเป็นความทุกข์ขึ้นมา แต่ถ้าเราพอใจมันว่าเอามันหายใจแค่นี้ก็พอพอใจแค่นี้ ชีวิตก็มีความสุขขึ้นมาเดี๋ยวนี้ละ มันมีอยู่แค่นี้ก็พอใจแค่นี้นะมันก็สุขได้เดี๋ยวนี้ละอย่างเงี้ยนะ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่พอใจ อะไรกับชีวิตเราซะเลยอย่างเงี้ยนะ ต่อให้มีท่วมบ้านนะตอนนี้ มีจนล้นกุฏิก็หาความสุขไม่ได้ เพราะในความสันโดษจึงเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งที่ จำเป็นต่อชีวิตนะเพราะไม่งั้นเราจะ ดำรงอยู่อย่างเปรียบเทียบกับคนอื่น เห็นคนอื่นเขามีก็อยากมีเห็นคนอื่นเขาเป็นก็อยากเป็น แต่พอมีแล้วก็เหมือนเดิมนั่นแหละก็ไม่ได้มีความสุขอะไรมากไปกว่าเดิมหรอกหนักหนักเข้าทุกข์กว่าเดิมซะอีกบางทีเป็นอย่างนั้น นะ มันลองไปสังเกตดูสภาพจิตของตัวเองให้ดีแล้วเราจะค่อยเข้าใจความสุขอยู่ที่ความพอใจแค่นั้นเอง ถ้าพอใจก็มีความสุขนะถ้าไม่พอใจก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละ นะ จิตมันฟุ้งซ่านพอใจไหมล่ะ อ่าฟุ้งซ่านก็พอใจนะมันสงบก็พอใจนะ ปวดปวดขาก็พอใจดิอย่างน้อยก็มีอะไรให้ดูมั่งนะดีกว่านั่งหลับอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยนะ นะ มันไม่ปวดเอาก็ดีนะพอใจ แต่ถ้าเราพอใจมันก็มีความสุขขึ้นมาเดี๋ยวนี้ นะ แต่แต่ใช่ดีไปกว่านั้นก็คืออยู่เหนือความยินดีความพอใจ อยู่เหนือความยินดีความยินร้ายทั้งหลายได้นะอันนี้ก็จะยิ่ง พบกับความสุขที่มันละเอียดละออมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม นะเพียงแค่เราพอใจมันแค่นั้นเอง นะหรือละความพอใจเหล่านั้นได้อย่างเงี้ยนะ เพราะอันนี้ก็ไปสังเกตดูตัวเองเพราะไอ้สิ่งจำเป็นของชีวิตจริงๆก็แค่ นะมีอาหารพอเลี้ยงท้องให้ดำรงอยู่ได้ไหม นะเราสังเกตดูหมาแมวทั้งหลายนะนะ เดี๋ยวนี้เราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวยังไง นะโอ้ยกินอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ มีเสื้อให้ใส่ซะด้วยนะเดี๋ยวนี้นะ มีของเล่นให้เล่นมีบ้านให้หมาให้แมวอะไรก็ไม่รู้นะตาม ตัณหาของของเจ้าของเนี่ยนะฮะเราเราเลยถูกเรียกว่าทาสหมาทาสแมวเนี่ยนะ นะ เมื่อก่อนชาวบ้านเขาเลี้ยงหมายังไง ก็น้ำข้าวยังไงนะฮะเราอยากรินน้ำออก นะก็น้ำข้าวให้หมากินแค่นั้นเอง วันหนึ่งกินมื้อเดียวหมาก็อยู่ได้ นะวิ่งเล่นสนุกสนานแข็งแรงดีไม่เห็นจะต้องไปพาไปหาหมอเหมือนเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้พอป่วยหน่อยพาไปหาหมอ ค่าหมอแพงค่าหมอค่ายาแพงกว่าค่ายาคนซะอีกนี่นะ นะ เราก็เลี้ยงไปตาม ความพอใจ ตามความคิดของเราว่าทำอย่างนั้นจะดีทำอย่างนี้จะดี แค่นั้นเอง เหมือนกันในที่เรามีอยู่ทุกวันเนี่ย มีจนล้นเหลือแต่พอไม่พอใจขึ้นมาก็ทุกข์อยู่อย่างนั้น เสื้อผ้ามีกี่ชุด รถมีกี่คันอะไรเงี้ยนะ บ้านมีกี่หลังเนี่ย เคยคุยกับคนมาเยอะแยะนะ มีบ้านอยู่ในสวนหลังหนึ่งมีบ้านอยู่ ที่อยู่ปัจจุบันนะ นะ ไปซื้อที่ไว้ ทำเป็นสำหรับพักผ่อนไว้ชายทะเล สร้างบ้านเอาไว้นะจ้างคนเฝ้าปีนึงได้โผล่ไปทีนึง ไอ้บ้านที่อยู่ในสวนก็ปวกขึ้นอย่างเงี้ยนะ บางทีมีมากไม่ได้แปลว่าจะสุขมากนะ มีมากก็เป็นเรื่องที่จะต้องมาวิตกกังวลมาก นะ ในการที่เรามาอยู่วัดนี้จะเห็นถึง ความมันความที่เราไม่ต้องมีอะไรมากเกินไปกว่านี้นะ นะเวลาชาวบ้านเขาถวายกุฏิเสนาสนะศาลาอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาเขาถวายกับใครถวายกับ พระที่เดินทางมาจาก ทิศทั้งสี่ คือถวายทุกองค์อ่ะพูดง่ายๆพระที่ไหนจะมาพักก็ได้โยมที่ไหนจะมาพักก็ได้ เพราะมันเป็นที่สาธารณะ นะ ที่พอมันเป็นที่สาธารณะเงี้ยก็แปลว่า เราไม่ใช่เจ้าของนะ นะ แต่ว่ามีหน้าที่จะต้องดูแลรักษาตราบใดที่เรายังอยู่ นะเหมือนกับว่าที่แห่งนี้เป็นที่ของ พระพุทธเจ้าเงี้ยนะเป็นที่ของพระศาสนาเงี้ยนะเมื่อเรามาอาศัยอยู่ก็ดูแลรักษา ตามมารยาทนะตามสิ่งที่มันสมควรจะเป็นตาม common sense ทั้งหลายเนี่ยนะ นะอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ไม่ใช่ เอาไว้เพื่อที่จะยึดถือ นะแค่มันแบกขึ้นมาว่ากุฏิกู้นะก็ทุกข์ขึ้นมาแล้ว นะ วัดกู้อย่างเงี้ยนะ เห็นมาเยอะแล้วนะ ญาติโยมของกูนี่นะ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะ นะ อย่างกรณีของ ชัมพุกาชีวกเนี่ย เคยเขียนเรื่องนี้ไว้ในหนังสือนิทานธรรมบทนี่แล้ว นะก็เห็นว่าในอดีตเป็นอะไร ในอดีตก็หวง หวงอะไรหวงศรัทธาญาติโยม ไอ้พระรูปนี้มาอยู่ด้วยมาอาศัยอยู่ด้วยทำไมชาวบ้านศรัทธามากกว่าเรา ให้ความอุปถัมภ์บำรุงมากกว่าเราอย่างเงี้ยนะ ก็ไปตำหนิติติง อย่าไปห่มเลยผ้าจีวรที่โยมถวายมานะ อย่าไปกินเลยอาหารที่โยมถวายมานะ ผ้ามีดโกนที่โยมถวายมาก็อย่าไปปลงผมเลย นะทำไปก็สิ้นเปลืองของญาติโยมซะเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยพูดจากันแนะกันแหน นะจนกระทั่งพระรูปนั้นซึ่งเป็นท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบทนไม่ได้แล้วก็หนีไปแค่นั้นเอง ตัวเองตายจากชาตินั้นมาเกิดมาเป็น เด็กน้อยซึ่งมีพฤติกรรมประหลาดไม่ยอมนุ่งผ้าไม่ยอมกินข้าว แอบไปกินอุจจาระนะ สมัยก่อนส้วมเป็นส้วมหลุมอย่างเงี้ยนะ นะ จนกระทั่งพ่อแม่เห็นก็ทนไม่ได้ก็พาไปฝาก ไว้ในสำนักของอาชีวกนะสำนักของนักบวชลัทธิหนึ่ง พวกอาชีวกก็ประหลาดใจว่าไอ้เด็กน้อยคนนี้มันประหลาดดีมันไม่กินข้าวแล้วมันอยู่ได้ยังไง นะเพราะว่าสำนักอาชีวกนี่เขาไม่นุ่งผ้าอยู่แล้วนะจึงไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรที่จะไม่นุ่งผ้า นะเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ในเมืองไทยเราก็มีนะคนบางคนเกิดมาไม่ยอมนุ่งผ้านะ อายุสี่สิบห้าสิบก็ไม่นุ่งอยู่อย่างนั้นแหละนะด้วยวิบากกรรมของเขาเห็นไหม นุ่งแล้วมันอยู่ไม่ได้มันร้อน มันอึดอัดมันคันอะไรเงี้ย พระอาชีวกประหลาดใจก็แอบดูอ้าวกลายเป็นว่าไอ้หมอนี่พอคนเผลอก็แอบลงปีนลงไปในหลุมส้วมแล้วก็ไป หอบเอาอุจจาระในส้วมหลุมนั้นมาทานเป็นอาหารนี่นะ นะผม ก็ไม่ต้องเอามีดโกนปลงเหมือนคนอื่นเขา หาไม้มาหนีบเอาดึงถอนทีละเส้นทีละเส้น นั่นด้วยด้วยวิบากกรรมของตัวเองโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวจนกระทั่งอาชีวกเห็นก็ไล่หนี เพราะรู้สึกว่าโอ้ถ้าใครมารู้ว่าลูกศิษย์ของอาชีวก กินขี้เป็นอาหารอย่างเงี้ยนะมันคงจะเป็นเรื่องน่าอับอาย ท่านไล่หนีไปอยู่ไหนก็ไปอยู่ ในที่ที่ชาวบ้านไปถ่ายกันนะนะแล้วก็ทำตัวเป็นคนเป็นนักบวชที่เคร่งครัด ชาวบ้านเห็นว่าเอออาชีวกคนนี้ไม่กินอาหารอะไรเลยนะอยู่ได้ยังไง นะอยากจะได้บุญด้วยก็เอาอาหารมาให้ แกก็แกล้งเอาไปไม้นะ จิ้มกับอาหารแตะลิ้นหน่อยนึงแล้วก็บอกว่าเราทานของท่านแล้วแค่นั้น นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่ทานอีกนะชาวบ้านก็ศรัทธาเลื่อมใส โอ้อาชีวกคนนี้ไม่กินอาหารอยู่ได้นี่ช่างมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ นะจนกระทั่งวันหนึ่ง พุทธเจ้าไปเห็นว่านี่คือวิบากกรรมของอาชีวกของชัมพุกาชีวกคนนี้ นะก็เลยไปแสดงธรรมโปรดนะจนในที่สุดก็เกิดความศรัทธาในพุทธศาสนาแล้ว นะขอบวชเป็นสาวกของพระเจ้าวิบากวิบากกรรมตัวนี้จึงหลุดพ้นไปได้อย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นวิบากกรรมอะไรทั้งหลายเนี่ยที่เราเจออยู่ทุกวันเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราไม่รู้หรอกว่าเราไปทำตั้งแต่เมื่อไหร่ นะ แต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องทำวิธีการแก้กรรมที่ง่ายที่สุดเลยนะ คือการยอมรับมันซะตั้งแต่เดี๋ยวนี้ตอนนี้เราเป็นยังไง พอใจกับสิ่งที่เป็นตัวเองสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่เนี่ยนะฮะ ยอมรับมันซะแค่นั้นแหละ ถ้าเรายอมรับมันได้นะ มันก็ไม่ไม่ไปเพิ่มกรรมใหม่ให้กับตัวเอง กรรมเก่าก็ชดใช้ไปนะตอนนี้เป็นยังไงล่ะ สุขภาพไม่ค่อยดีความสัมพันธ์มีปัญหาเงินทองไม่ค่อยจะพอใช้อะไรกันแล้วแต่ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ อย่าไปโทษกรรมเก่าอย่างเดียวนะกรรมใหม่ด้วยที่เราทำอยู่นะไปเป็นหนี้เป็นสิน แข่งอะไรอยู่กับคนอื่นเขาอยู่หรือเปล่าหรือไม่ยินดีไม่พอใจในสิ่งที่ตนมีตนเป็นก็เลยทุกข์ไปหมดเงี้ยนะ ไม่ต้องอะไรมากหรอกแค่ไม่พอใจสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่อย่างเงี้ย ส่องกระจกเห็นสิวขึ้นเม็ดนึงไม่พอใจมันก็ทุกข์แล้ว จมูกมัน แมบเกินไปนะอยากจะโด่งกว่านี้สักหน่อยนึงก็ทุกข์แล้ว นะไม่พอใจกิริยาอาการอะไรของตัวเองเนี่ยเดินไม่ เท่นั่งหลังงออะไรเงี้ยนะ อะไรที่เราไม่พอใจเนี่ยมันก็ทุกข์ขึ้นมาแล้วที่มันเป็นตัวเราเองนั่นแหละ นะ เป็นตามพฤติกรรมที่เราเคยสั่งสมมานะไม่ว่าจะทางกายทางใจอะไรก็แล้วแต่นะที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ก็แปลว่าเราสั่งสมมันมาอย่างนี้ นะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคือยินดีพอใจอันไหนที่พัฒนาปรับปรุงได้ ก็ทำซะอย่างเช่นนั่งหลังให้มันตรง นะอันนั้นเป็นผลแห่งกรรมเก่าอาจจะเกิดมา กระดูกคด เอาก็ปรับซะ ไม่หล่อไม่สวยแต่มันสง่าได้นะ ไม่จำเป็นต้องหล่อเหมือนคนอื่นเขาไม่ต้องต้องผิวขาวจั๊วะเหมือนกับสาวเกาหลีไม่จำเป็น นะแต่ว่าเราปรับพฤติกรรมของเราได้นะมีความเท่ความ smart ขึ้นมาได้ นะมันอยู่ที่ตัวเรานะก็ไปปรับเอาและที่สำคัญก็คือ ดำรงชีวิตอย่างคนที่มีความทุกข์น้อยมีความสุขมาก แค่เพียงยินดีพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่แค่นี้แหละ หาได้เท่าไหร่พอใจแค่นั้นมีเท่าไหร่พอใจแค่นั้น ขยันให้เต็มที่เลย นะมีผลตอบแทนกลับมาแค่ไหนพอใจแค่นั้น ปฏิบัติธรรมให้เต็มที่มีสติสัมปชัญญะให้เต็มที่เลย ผลจะเป็นยังไงไม่ใช่หน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคือเรากำลังสร้างเหตุอยู่ พยายามฝึกรู้สึกตัวอยู่เดี๋ยวมันจะพ้นทุกข์เมื่อไหร่ไม่ใช่หน้าที่ของเรา มันจะแยกกายแยกใจได้เมื่อไหร่จะเห็นความเกิดดับเมื่อไหร่ไม่ใช่หน้าที่ของเราอะไรเงี้ย งั้นถ้าเราทำวางใจอย่างนี้ได้นะอยู่ที่ไหนก็มีความสุข นะลองไปปรับดู ลองไปดูตัวเอง นะแล้วชีวิตมันจะง่ายขึ้นแค่นั้นแหละ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน